สวัสดีครับ วันนี้จะพามารีวิว เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบ Mark ทรี นะครับคันนี้นะครับเพิ่งมาใหม่นะครับ เพิ่งมาถึงเมื่อตอนเที่ยงๆนะครับ ก็สภาพนี้เลยนะครับ ฉีดน้ำหน่อยหนึ่งนะครับ เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ Mark ทรี นะครับไฟท้ายติดนะครับข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งไม่มี ไม่มีนะครับมัน ถ้ามีสองข้างน่าจะติดอยู่นะครับนี่ แอร์เย็นนะครับแอร์เย็นเดี๋ยวรอเก็บงานนะครับรอเช็คระบบให้นะครับแล้วก็ จูนให้ควันน้อยลงนะครับ ก็คือ จูนไม่ให้ควันเยอะขนาดนี้นะครับ เนี่ย ใครหาไว้ใช้งานนะครับมาดูได้เลยนะครับมาดูได้นะครับ เพราะว่า ถ้าคลิปนี้ผมลงไปก็พรุ่งนี้ลูกไอ้พรุ่งนี้ ช่างน่าจะมาจูนให้นะครับมาเช็คระบบให้ลูกค้าก็มาดูพอดีนะครับ คลิปนี้ก็ลงไปก่อนนะครับเผื่อท่านในหาอยู่นะครับ สี่แสนสองหมื่นบาทนะครับสี่แสนสองหมื่นบาทนะครับ เฟรมสวยนะครับ เฟรมสวยแล้วก็โซ่หนานะครับโซ่เต็มๆเลยหนานะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะเก็บซีลกระบอกตัวไหนที่รั่วซึมนะครับให้แล้วก็ เก็บสายที่แตกที่รั่วซึมให้นะครับแล้วก็จะดูนะครับว่าตรงไหนจะพอเช็คให้ได้ พอเช็คให้ลูกค้าได้อีกนะครับก็มาดูได้เลยครับ เผื่อท่านไหนหาไว้ใช้งานนะ เอาไป ยืน คีบไม้หรือว่า เอาไปตักดินใส่ดำก็พอได้นะครับราคานี้ สี่แสนสองหมื่น บาทต่อรองนะครับหรือว่า ส่งให้เลยนะครับมีบริการส่งให้นะครับไม่ต้องเสียค่าจะส่งนะครับเดี๋ยวส่งให้ อยู่จังหวัดไหนขอแค่บอกนะครับ มี สลักมุงกีรวมนิดหน่อยนะครับ ไฟก็ติดนะ ติดอยู่ ควันดำแค่นี้ไม่ใช่ปัญหานะครับเดี๋ยวจูนให้ก็น่าจะดีขึ้นนะครับ จูนเนี่ย ก็รีวิวตอนนี้ก่อนนะ คันนี้ไฟฟ้าครบนะครับไฟฟ้าครบนะครับ ไฟฟ้ายังเต็มอยู่ ไฟฟ้ายังเต็มนะครับแอร์เย็นนะครับ รถทำงานทุกวันนะครับรถเจ้าของทำงานทุกวันนะครับ เจ้าของบอกว่าเล่น Mark Three มานานนะครับอยากได้รุ่นใหม่ๆบ้างนะครับ นี่ เจ้าของบอกว่าเล่น Mark Three มานานนะครับอยากได้รุ่นใหม่ๆบ้างนะครับก็เลยเอามา turn เป็นเงินดาวน์นะครับก็เลยเอา เอส เค ร้อย ร้อยสามห้า วาย วาย ศูนย์หกไปนะครับ เอามา turn เป็นเงินดาวน์นะครับ โอ้ นะครับ อย่าตาม เดี๋ยวพามาดูนะครับ เฟรมได้อยู่นะครับ เฟรมสวยอยู่ ลูกกระเลอร์เหรอครับ ลูกกระเลอร์แตกน่าจะสองลูกนะครับ ลูกนี้ลูกนี้นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับแล้วก็โซ่หนา นะครับโซ่เต็มนะครับนี่โซ่หนาๆบุชไม่มีแตกนะครับ ลูกกระเลอร์ลูกนี้ลูกนี้นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้แล้วฝั่งนี้เหรอ ฝั่งนี้ไม่มีแตกนะครับฝั่งนี้ไม่แตกเลยนะครับ โซ่ดีนะครับโซ่ใหม่เลยนะครับนี่ เลย เลย โซ่ดีนะครับโซ่ยังใหม่ๆเลยนะครับ แต่ว่ามี roller ฝั่งนู้นแตกสองลูกนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับ เฟรมเฟรมสวยอยู่นะครับ เฟรมสวยอยู่ เฟรมสวยอยู่นะครับ พี่ มันมันเต่ากระต่ายได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้แต่ว่า ไอ
ออโต้ได้
ฮะ
ออโต้ก็เร่งได้
ออโต้คันเร่งได้ ไฟฟ้าครบ
ตามอยู่
ไฟฟ้ามีใช่ไหมไหนมันเร่งไหม แล้วนั่นคืออะไร
อันนี้แต่งต่างหาก
อ๋อแต่งในหัก
เอ่อวัยรุ่นตุนแม่ยาย
อ๋อ
อันนี้จอติดครบทุกอย่างออโต้ได้เออ
เหรอ ออโต้แบบไหนไหน
ไปคันเร่งได้อยู่
ออโต้ได้อะไหน
ออโต้ไม่ได้ออโต้ไม่ได้
ฮะ
ออโต้ไม่ได้
ออโต้ไม่ได้
แต่คันเร่งใช้ไปมอเตอร์คันเร่งอยู่
อ๋อออโต้ไม่ได้แต่ว่าใช้ก็มอเตอร์ก็เร่งอยู่ไฟฟ้ายังมีอยู่
ออโต้ได้ต้องไล่สายไฟ
อ๋อ แต่ว่า
เร่งที่ออโต้อยู่
อ๋อเร่งที่ออโต้อยู่แต่ว่า
เออ
ไอเนี่ยไม่ได้แต่ว่า
อ่า ออโต้ control ไม่ได้
ใช่ไหม
แต่มอเตอร์คันเร่งใช้ได้หมดปกติ
อ๋อ อันนี้เขาเรียกซีเรียนสูงใช่ไหม
นะ
ซีเรียนสูงใช่ไหม
เรียก
อันนี้เป็นรุ่นไหนอะ
รุ่น Mark Three
รุ่นรุ่นไหนรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามอ่ะ
รุ่นสาม
อันนี้รุ่นสามเนี่ย
หน้าจอยังเห็นอยู่
ใช่ไหม
ไฟหน้าติด
นี่ครับ แอร์มีนะครับแอร์เย็นนะครับแอร์เย็นเลยเย็นฉ่ำเลยเนี่ย โอ้ นี่ นี่ครับ นี่ครับ เอา เนี่ย แอร์เย็นนะครับใครหาไปใช้งานนะครับ สี่แสนสองหมื่นบาทนะครับ ไฟฟ้ายังมีนะครับแต่ว่าตัวกระเร่งไม่ได้แต่ว่ามันยังใช้ได้อยู่อันนี้อะไรวัดอุณหภูมิหรือเปล่าเนี่ย อะไรเนี่ยลูกพี่ เนี่ยครับอ๋ออันนี้น้ำมัน อันนี้แบต นี่แบต โอ้ ที่ธรรมดา โซ่ไฟติดหมด ไฟติดหมดแอร์เย็นนะครับ เฟรมก็สวยนะ เฟรมสวยอยู่ sprocket ก็ประมาณนี้นะครับ sprocket นะครับ เนี่ย โซ่นี่นะครับโซ่ดีโซ่หนานะครับนี่ไม่มีแตก โซ่ดีโซ่หนาพวกที่มีแตก ดูปั๊ม เดี๋ยวจะทำการล้างให้นะครับแล้วก็เช็ครั่วซึมให้นะครับ เดี๋ยวจะทำการแล้วก็เช็ครั่วซึมให้นะครับลูกกระเลอร์ที่แตกนะครับซีลกระบอกนะครับแล้วก็ดู ดูตัวไหนที่ยังพอเช็คได้นะครับ แล้วก็ ดูสภาพเครื่องนะครับ เอวสวิงก็ประมาณนี้นะครับ แอร์ control แอร์ control ก็แห้งดีอยู่นะครับ boom arm นะครับฝั่งนู้นไม่ไม่แตกนะครับมีปะตรงนี้นิดหน่อย แต่ไม่ถือว่าขี้เหร่นะครับมีปะนี้นิดหน่อยนะครับ ฝั่งนี้ก็พอได้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวล้างล้างทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวขึ้น เหลืองเลยนะครับดี เสียงเครื่องนะครับ เครื่องมีไอนิดหน่อย เครื่องมีไอนิดหน่อยนะครับ เครื่องมีไอนิดหน่อย เดี๋ยวเช็คให้นะครับเดี๋ยวเช็คให้ ท่อน่าจะขาด แอร์ก็ตัดดีอยู่นะครับแอร์ แอร์ตัดดีอยู่ เนี่ยตัดแล้ว แอร์ตัดแล้วเลย เป็น Mark Three นะครับร้อยยี่สิบรุ่นสามนะครับ คันนี้นะครับ ไฟฟ้ายังมีอยู่นะครับแต่ว่าออโต้คันเร่งไม่ได้นะครับ แต่พอได้อยู่ใครหาไว้ใช้งานนะครับคันนี้ มาดูได้เลยนะครับเดี๋ยวเช็คให้ครับเดี๋ยวเช็คให้นะครับลูกกระเลอร์ที่แตกแล้วก็ ตรงไหนรั่วซึมนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ ภายในก็ประมาณนี้เลยนะครับ ภายในก็ประมาณนี้นะครับ ใครทุนน้อยเอาไปใช้งานนะครับ สี่แสนสองหมื่นบาทต่อรองนะครับเดี๋ยวส่งให้ถึงบ้านเลย นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง YouTube เสี่ยนายแม็คโคซิ่งนะครับฝากกดติดตามเพจด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ